สวัสดีเจิดพาเลาะวันนี้เราจะพาทุกคนไปใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดกัน ไปเลย
อ้า
หย่อนลงไปเลย
ว้ายเตะเหยื่อแม่คว่ำหมด
<laughs>
อุ้ยดูเบ็ดดิอุ้ยอย่าให้โดนมือเชียวนะ ดีนะไม่เป็นไส้เดือน
จับลวดไว้
เฮ้ยหลวด
เดี๋ยวดูอุ้ย มดกัดอีกแล้วว่ะ ไปทุกคนวันนี้เราจะใส่เบ็ดใส่เบ็ดก็คือว่าเอาเหยื่อใส่เบ็ดนั่นแหละ
ไม่ใช่ใส่เบ็ดก็คือเอาเบ็ดใส่ปลาเอาปลาใส่เบ็ด
ใช่ไหม เอาเบ็ดใส่ปลา
ยังไง
นี่นี่มาฟังผู้เชี่ยวชาญนี่ ใส่เบ็ดคืออะไรแม่
ใส่เบ็ดคืออะไรนะ
กระปักเบ็ดนั่นแหละ
อุ้ยแม่เอาอะไรมา
หอย
หอย
อ๋อ ดีนะไม่เป็นไส้เดือน
นี่ไง
ใส่ยังไง เว้ยอันนี้มันมีไส้มีตับไตไส้พุงด้วยดิ
ใช่
มันจะได้ขาวๆไงมาดูแม่ใส่ ยุบยุบยุบอุ้ยอุ้ย หย่อนลงไปเลย
อ่ะแล้วปะ จุ่มไว้อ่ะ
เราก็ปักตรงนั้นแหละอุ้ยมันรวมปวดเลยคือปลามันจะดึงหายเลย
อันนี้แล้วมันจะได้ปลาอะไรอะแม่
ปลาช่อน
ปลาช่อน
อืม
ปลาช่อนรู้จักไหมปลาช่อน
ดูสิ
ไม่ถ้าไม่รู้จักปลาช่อนมันก็คือปลาคอ
ฮะ
ปลาคอ
ปลาคอไม่รู้จักรู้จักปลาช่อน
อย่าเหยียบหัวพ่อไอ้เด้
เดี๋ยวให้มันระวังนะอ้วน ทำไมมันอีลุงตุงนางงี้ล่ะ อย่าให้แม่ทำแล้วกัน ดีสภาพเบ็ดเรา เต้เต้
แม่ได้เทที่แล้ว
มันเหมือนมีคนมาใส่เบ็ดจริง มีตรงนี้
แม่ดูยังไงเหมือนมีคนมาใส่เบ็ด
มันเป็นโล่งๆ
อ๋อเขาเขี่ยไอเนี้ยเหรอเขี่ยไออันนี้ออกเหรอมันเลยดูเหมือนคนใส่เบ็ดอะเหรอ อันนี้เขาเรียกอะไรนะผักตบ ผักตบ
ผักตบทวาไม่ใช่ผักโดดตบ
เฮ็ด
ไหน
เนี่ย
โอ้เห็ดเบียร์
เห็ดเบียร์เห็นไหมเห็ดเบื่อ แล้ว
จำไว้ด้วยนะว่าเราปักตรงไหนมั่งอ่ะ เดี๋ยวพ่อเอากล้วยมาทอดปลา
อุ้ยหอยเต็มเลยอะหอยขมอะ
เฮ้ยทำไมสายมันตึงไวจัง
คุณแม่คือตาดีแท้หนูยังไม่เห็นเลย
สายมันตึงไหนลวดไม่ใช่เหรอ
วันนี้เราจะได้กิน
เออมัน
ไม่ใช่เชือกเบ็ดนะนะ
ไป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 
ว้ายเตะเหยื่อแม่คว่ำหมด
<laughs>
นะหนึ่งอัน อันไหนก็ได้
มันพันกันอ่ะอ๋อ นี่มีเบ็ดตรงนี้ไว้ อุ้ยดูเบ็ดดิ อุ้ยอย่าให้โดนมือเชียวนะ มันสิปวด เฮ้ย
แล้วไปยืนนะมันตาย
มด
งด งด งดเต็มเลย
เห็นมดแล้วขนลุกเลย
ทำไม
เฮ้ยขนลุก
เห็นมดทำไมแล้วขนลุก
กลัวมันกัด <laughs> มันกัดเจ็บด้วยล่ะ
โดดลงไปเลย
ถึงก็ได้
โดดลง ไปเลย
เดี๋ยวมาสิตก
ฮะ
เดี๋ยวมาสิตก
ฮะ
อย่า อาบน้ำมาใหม่ๆก็หอมๆคือดูปลามัน มันบุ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 นน้ำขึ้นมา
บุญบุญบุญน้ำคืออะไร
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไร
หมดกัด
เนี่ย ก็ไม่เห็นโดนกัดเลย
โอ้ย
เธอมันเชอร์
หมดอะดูมั่ง หมดงามดูเด้อ
ไอ้ต้นไม้ยาลาบทุกคนรู้จักไหม ถ้าโดนแล้วมันจะ หด หด หดดิ นี่หด หด หด เห็นไหมมันจะหด
เธอไม่คุยกับมันไว้ก่อนนะ <laughs> มันเลยกลายเป็นนักแสดงที่ไม่ดี
มัน มันไม่ยอมหดอ่ะ อันนี้เหยื่อ เหยื่อก็คือหอย หอยแม่ไปทุบมาใช่ไหม
ก็หอยเลยค่ะ
หอยก็หอยในสระ ปลาก็ปลาในสระ
หากินง่ายดีแต่ว่าไม่ได้ปลาง่ายๆนะ
อืม
ไอ้ฝุ่นฝุ่น
โอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่น
ฝุ่นเยอะ
ไป ลงไป แม่ไปไหนแล้ว
แม่ไปนู่นแล้ว
อันนี้เรามาใส่เบ็ดหรือแม่มาใส่เบ็ด
แม่มาใส่เบ็ด
อืม
ถ้าเราทำมันจะไม่ได้กินดีนะ <laughs> เผลอๆเบ็ดจมหายลงไปด้วยในสระ
จับลวดไว้
เฮ้ยลวดช่วยอะไรได้
ปักในน้ำเลย
เบ็ดแม่ก็ทำเองด้วย
อืม แล้วเขาเรียกได้ว่าเบ็ดอยู่มั้งอย่างนั้นนะ
เอาทำอย่างนี้ได้ปะปะพ่อพามาทำ
อืม
โอ้จะเป็นไรหรอ
มันห่อน
หมวกมีแม่ใส่
ร้อนแล้วทำไม
ไม่ได้ใส่หมวกมา
ไอ้ตรงนี้ปลามันชอบขึ้น
เดี๋ยวไปปอกตรงนู้นอัน
อืม
ปลามันขึ้นน้ำแล้วมันก็วิ่งหนีไป
ปลามันบุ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 นน้ำ อันนี้คือเราก็จะปักเบ็ดไว้ แล้วก็ทิ้งไว้
แล้วก็ไปกินข้าว
นะ
แล้วก็ไปกินข้าวกันก่อน
แล้ว แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งเราค่อยมายาม
แล้วค่อยมาเดินดู
มายามเบ็ด
ยามเบ็ดคือ
มาดูเบ็ดไงยาม
ทำอะไร
ทำแก้วไม่ได้เอาแก้วมา นี่เราต้องตัดขวด
ตัดขวดเลยไง
ใช่
มีน้ำขวดเปล่ามั้งไหม ล้างแก้ว
นี่นี่
ไงล่ะ เดี๋ยวมาแก้วมามันสิบาดปากมัน หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาเดินดูเบ็ดนะทุกคน ก็คือดูว่าเหยื่อมันหายไหม ก็คือก็ต้องลองดึงขึ้นมาดูอะ
สงสัยยกค่อยดึง
ไม่สงสัยได้ไหม <laughs>
เอาเรื่อง
ตอนนี้เบ็ดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน เดินดู โอ้ย มดกัดอีกแล้วว่ะ <laughs> มดกัด เป็นไงมั่ง
ยัง
เงียบกิ๊บ
อืมปล่อยมันก่อน
มันตื่นยังอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะตัดไม้ไปเกาะที่ตกปลา
มันตื่นยัง
ยังไม่ตื่นนะ
<laughs> สงสัยมันตื่นสาย
Two thousand years later.
นี่นะ
ว้าย ไม่มีปลาเลย
มันกินยากเนาะ อดกินปลา เฮ้ย ขนาดในบ่อเราแท้ๆปลาเยอะแยะ ยังไม่กินนะ ในบ่อเราเลี้ยงปลานะทุกคน แต่ปลาไม่กินเหยื่อเรา โอ้ยคุณ วิ่งได้ทั้งวัน
กินไหม หอมชื่นใจ
กลิ่นมันไม่น่ากินเลยกลิ่นมันเขียวๆเขียวๆไงไม่รู้
ขี้เหล็กอะ
ไม่แต่ตอนเราไปกินมันกลิ่นมันไม่เป็นแบบนี้ไง
ที่ว่าอะไรนะ
ก็เขาเห็นเธอเดินอยู่ดิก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 
เด็กๆๆกันมันหมา
เอ้าก็เธอเดินอย่างนั้นนะดิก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  ยะ จ้า
お前はもう死んでいる。何？
พยายามปลาเบ็ดต่อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พยายามเบ็ดต่อ เดือยังอยู่คอโลอยู่อยู่ <laughs> จะได้ปลาไหมวันนี้
คือสิเงียบแท้
อืม
หลับไปเบิดแล้วว่า
อืม <laughs> แม่บอกว่าได้ขี้เหล็กกับหน่อไม้นี่แหละ ปลาคงซิบ่ได้กินแล้ววันนี้ <laughs> แม่ไปเอาหน่อไม้แล้ว
ต้องให้พ่อลงข่ายอ่ะถึงจะได้กินอ่ะถ้าลงข่ายได้กินอยู่
อันนี้ร่องรอยแม่มานั่งตกเบ็ด ก็นิ่งกิ๊บ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย หืม
ช่วงมันใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วไง อากาศมันเริ่มหนาว ปลาต้องจำศีล
จำศีล
<laughs> จำศีล มันเลยไม่ออกมา ทุกคน วันนี้มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลย อยากจะได้ปลาก็ไม่มี อุตส่าห์มาแต่เช้า นี่สรุปได้อะไร ได้ขี้เหล็กกับหน่อไม้ เนื้อบ่มีไปหาเอาข้างหน้าเด้อ ไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย บุยบุย คันหัว ปลามันขึ้นปุ๊บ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 เลยนะ มันโดดต้องต้องต้องแต่ว่ามันเออ
แต่มันไม่กิน
มันไม่กิน เงียบ สงสัยมันอิ่ม มันเข้าจำศีลนั่นแหละ เหมือนหมี เพราะว่าหน้าหนาวแล้วมันก็ต้องจำศีล
อ้าวแล้วเธอรออยู่แล้วไปจำศีลสิ
เขาเป็นคน เขาเป็นนางฟ้า เขาออกได้ทุกที่